もしこの世界が呪いに満ちていても、もしこの世界が罰を与えようとも。
その輪廻の中で私たちは抗い続ける。
祈りの言葉を歌いながら。
祈りの言葉を。おはよう、ナインズ。
ไม่ใช่ความฝันใช่ไหม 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 กระพริบตาผมเป็นอย่างครับผมไม่รู้ว่าใคร A2 แต่แอบหวังว่า A2 ก็ยังไม่ตายได้เหมือนกันวะ ไม่ได้ฝันใช่ไหมอันนี้คือแบบผมไม่ได้ฝันใช่ไหม ผมไม่ได้ฝันไปใช่ไหมตอนนี้ ใช่ไหม ผมไม่ได้ฝันไปนะ คือแบบ เตรียมใจมาอยู่แล้วไง ตั้งแต่เริ่มดูคือเตรียมใจไว้รอแล้วว่าไม่หวังว่าหวยมันจะออกที่ใครสักคนให้รอดแต่คิดไว้ในใจเลยว่าตายคู่แน่ๆคือมันหมดหวังตั้งแต่ตอนทูอีตายแล้วอะแบบรู้แน่ๆหลังจากนี้แล้วมันเล่นอย่างที่เห็นนะคือคิดละไม่รอด คิดในใจละไม่รอดแน่ๆสัปดาห์นี้แหละมันต้องมีใครสักคนหนึ่งที่ตายซึ่งผิดคาด หวยออกไปอีกทางหนึ่ง ไอ้พวกเวรนั่นออกไปนอกโลกเพื่อ ไปดาวอื่นต่อแล้วก็ 2E กลับมานายเอสก็กลับมาความช่วยเหลือของ042กับ153ใช่ไหม นึงก็ขอบคุณมาก การเสียสละของสองหุ่นนี้ไม่เสียเปล่าถึงแม้จะมีหลายๆอย่างในบางส่วนที่รู้สึกงงๆอยู่นิดหน่อยแต่ก็รวมๆก็พอเข้าใจได้อยู่ว่าอะไรมันเป็นยังไง ซึ่งตอนนี้ก็รู้แค่ว่าโอเคในตอนจบของ NieR:Automata ที่คิดในใจตลอดตั้งแต่เริ่มดูมาถึงซีซั่น2ว่า กูดูทำไม กูดูแล้วกูได้อะไร คำถามเกินนี้ที่ถามตัวเองตอนดูอาคาเมกาคิวนั่นแหละ กูดูทำไมก็ผิดคาด แต่ก็เป็นการพลิกล็อกที่ดีใจ ดีใจที่ออกมาแบบนี้ ออกมาจบแบบนี้ ขอบคุณมากพอด042153และเหมือน A2 จะรอดด้วย มีโอกาสเหมือนกันนะ เพราะว่ามันทิ้งไว้ตอนท้ายนิดเดียวอะคือผมไม่ได้เล่นเกมมาก่อน ก็เลยแบบว่า ไม่รู้ว่าแบบ มันมีจบแบบไหนบ้าง หรือในเรื่องมันไปทางไหนอะไรยังไงไง รู้แค่เท่าที่แบบทางอนิเมะเขาทำออกมา ซึ่งก็นั่นแหละ รอดก็ดี เพราะว่าไม่น่ามีเนื้อเรื่องให้ต่อแล้ว มันจบแล้วอะเนี่ย ดูแล้วจบแล้ว แต่ไม่แน่ในเกมอาจจะมีอะไรต่อก็ได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าดีครับ ดีที่ สามคนนี้ สองคนนี้รอดกับอีกหนึ่งคนที่ ไม่ชัวร์รอดไหม พูดคุยหลังดู NieR:Automata แบบไม่เยอะอะไรมากเพราะง่วงนอน จริงๆอ่ะ ชื่อของเรื่องนี้ผมเคยเห็นมาตั้งแต่ อยู่ประถมแล้วมั้ง ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยกับเรื่องเนี้ย ประมาณ 2017 ก็ผมน่าจะอยู่ประมาณม.ต้น ช่วงนั้นใช่น่าจะอยู่ประมาณม.ต้น นั่นแหละแปลว่าเป็นคนช่วงเด็กเล่นเข้าร้านเกมเล่นเกมชอบเล่นเกมดูเกมอะไรอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กแล้วไง ก็เลยจะเป็นเกมที่แบบว่า ได้เห็นผ่านหน้าผ่านตามาบ้างอะไรอย่างงี้ผ่านหน้าผ่านตามาตลอดแต่ก็ไม่รู้หรอกว่าในเรื่องมันเป็นอะไรไงผม พูดตรงๆก็โง่ภาษาอังกฤษนั่นแหละเราก็เล่นแค่เกมแบบ PB หรืออะไรอย่างเงี้ย เราไปเล่นเกมแนวเรื่องอะไรไม่เป็นหรอกเล่นเป็นอยู่เกมเดียว Call of Duty แล้วเล่นแบบเดินคำทางแล้วนะ พอเจอไอ้ตรง quest ที่แบบว่า แม่งต้องแบบมันเราต้องอ่านที่เขาบอกแล้วเราก็ทำตามที่เขาบอกเงี้ย ก็ไม่รู้ก็เลยไปจมอยู่ตรงนั้นตลอดเลยตอนเล่นอยู่ในร้านเกมอะ ซึ่งนั่นแหละนอกเรื่องละไป Call of Duty เฉยเลยนอกเรื่องซะแล้ว <laughs> นั่นแหละเป็นว่าได้เห็นตั้งนานแล้วอะไรอย่างนี้แต่ก็ไม่ได้คิดจะสนใจแล้วก็ไม่ได้เล่นเกมแล้วเพราะว่ารู้ว่าความจริงแล้วฝีมือตัวเองกระจอกขนาดไหนก็เลยไม่เล่นเลย จนได้มาเริ่มดูอนิเมะจริงๆเนี่ยก็ได้มาเจอกับ NieR:Automata ซีซั่นแรกก่อนก็ได้ดูก็ได้รู้ว่าอ๋อมันแบบในเรื่องมันทำมาจากเกมอะไรอย่างนี้ ก็เลยแบบโอเครู้สึกสนใจตัวละครนี้มาตั้งนานแล้วด้วยก็เลยแบบดูเลือกดูอะไรอย่างนี้ก็พอได้ดูก็สนุกดีก็เลย เริ่มแบบ ตามเรื่องนี้มาเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ในเรื่องของเรื่องนี้มันเกี่ยวกับ หุ่นยนต์ Android ที่แบบว่าต่อสู้กับจักรกลชีวภาพผมเรียกถูกไหมเนี่ยประมาณจักรกลชีวภาพอะไรประมาณนั้นเพื่อช่วยมนุษยชาติที่ความเป็นจริงแล้วตายไปตั้งนานแล้ว แต่ ทางไอ้พวกข้างบนนี่เขาไอ้พวก ข้างบนมันแบบว่าตอแหลว่าแบบ มนุษยชาติยังไม่ตายนะ ถ่ายคืนชอบมีเสียงหาเหี่ยวเลย แบบมนุษยชาติยังไม่ตายนะอะไรอย่างนี้เพื่อให้แบบฝั่ง พวกแบบ Android พวกเนี้ยเชื่ออย่างนั้นอยู่เพื่อออกไปสู้งานภาพนี้ก็ ไม่ได้ห่วงอะไรมากนะถ้าเรื่องงานภาพพูดเข้าใจก็ระดับ A1 อะ <laughs> พูดเสมือน A1 ไม่เคยเผาอะแต่ก็นั่นแหละงานแบบว่าถ้าพูดแบบภาพรวมก็มันไปอยู่ในระดับที่เราไว้ใจได้นะ A1 ก็รู้มือกันอยู่แล้วอย่างเงี้ย86รักครั้งนี้มีนกเยอะเกินไปไหม NieR:Automata ซีซั่นนี้ด้วย Solo Leveling วันนี้มีเผาอยู่บางฉาก นึกง่ายๆของ A1 ก็คง Sword Art Online แหละให้คะแนนเลยแล้วกันนะ ง่วงนอนมากเลยตอนนี้ <laughs> แทนที่จะเลือกไปทำอีกตอนเช้าก็ไม่เอาอยากจะอัดตอนนี้ไหนๆก็อัดแล้วก็เลยแบบพูดอันนี้ไปเลยแล้วกัน นั่นแหละ รวมๆอ่ะเรื่องนี้ ใครอยากหาอะไรไปบริหารตับเล่นเงี้ยก็ได้นะแต่อย่ามาหาพิมพ์อะไรแบบว่าไม่เห็นเป็นไรเลย บางทีครับเข้าใจในส่วนที่ว่า คุณไม่รู้สึกเหมือนกันอ่ะมันเรื่องปกติ อารมณ์เรามัน อาจจะรู้สึกในส่วนนั้นที่แตกต่างกันออกไป อย่างผมคิดว่าบางคนผมก็เห็นนะกับบางเรื่องที่เขาบอกว่าเอ้ยเรื่องนี้แม่งโอ้โหต่ำมากเลยนะมันก็จะมีพวกบางคนที่ไปโหเข้าไปว่า ตับอะไรว่าโอ้ยอ่อนแค่นี้คือแบบสำหรับเขามันอาจจะค่อนข้างรุนแรงสำหรับใจเขาก็ได้อะไรแบบนี้ มึงก็ไม่ต้องเสือกโชว์แอคว่าแบบมึงแข็งแกร่งมากไอ้เท่เหรอไอ้ฮะแม่ นิดนึงนิดนึงนั่นแหละอย่าไปหาทำอะไรเรื่องงั้นมันไม่เท่เข้าใจไหมครับ นอกเรื่องแล้วเนี่ยนั่นแหละคือคะแนนผมให้กันเรื่องนี้ ผมให้แบบไม่อคติไม่มองแบบอวยเลยให้9ให้9ส่วนใหญ่มาจากงานภาพ เพลงตัวละครแต่ไม่มีมาจาก service แน่นอนไม่ใช่พวกสาย service ผมอะ ไอที่แบบมีวับวับแวมแวมโผล่มานะไม่สนใจผมชอบของจริงมากกว่าครับ <laughs> ไม่ชอบเรื่องจังไรก็มาในคลิปวะ นั่นแหละแต่ที่ผมตัดไปคะแนนหนึ่งเพราะว่าไม่พอใจอะตายกันเยอะเกิน ลิลลี่ผมตายด้วยแต่ผมไปอ่านคอมเมนต์คนที่เขาเล่นเกมมาแล้วว่าความจริงอะหน่วยต่อต้านกลุ่มต่อต้านอะเหมือน ไม่บทเลยมั้งอยู่ๆก็หายไปเลยหรืออะไรเงี้ยถ้าจำไม่ผิดมันผมไปอ่านคอมเมนต์มานะ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นจริงอะก็เลยรู้สึกว่าโอเคทำให้ดูสมเกียรติกับหน่วยต่อต้านหน่อยอะไรอย่างนี้ ถึงแม้สุดท้ายก็ตายอยู่ดีนั่นแหละมาขยี้ใจกูเล่นนั่นแหละก็เลยหักไปเลย1คะแนน โทษฐานเอาตัวละครพวกนี้มาตายผมให้แบบไม่อคติ มันก็ไม่ใช่ความผิดของ A1 ป่าวะไม่ใช่ความผิดของอนิเมะเขาก็ทำตามต้นฉบับอะแต่จะหักอะทำไมอะ ผมให้แบบไม่อคตินั่นแหละ9 เต็ม 10ครับ อย่างในนี้คือที่ผมให้เรื่องนี้อยากดูได้งานภาพกลางๆค่อนข้างดี แนะนำอะอยากหาอะไรดูเลยเอาเลยอยากดูเลยเรื่องเนี้ยตามสบายเลยในนี้ว่าจะไปลองเก็บประสบการณ์จากเกมดู อยากรู้มันจะเป็นยังไงเอาเป็นว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับถ้ามีคนนอนอยู่ข้างๆก็ ยินดีด้วยฮะ อะไร ไปละ บายครับฝันดี